สวัสดีครับ กลับมาพบกับ KJN Garage นะครับ ชื่อนี้รถสวยนะครับ ผมบาสนะฮะ วันนี้นะครับ ขอ present รถคันนี้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เป็น Honda Jazz 1.5 V ตัวมี ABS นะครับ ปี 08 สีขาวนะครับ ไมล์เพียง 120,000เท่านั้น เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้นะครับ ใช้ดูแลรักษาอย่างดี ตัวรถสวยนะครับ ตัวถังไม่มีชนหนักมานะฮะ แล้วก็ภายในสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ภายนอกภายในกันนะฮะ ไปกันเลยครับผม โอเค แล้วตอนนี้เราก็อยู่กัน กับเจ้าตัว Honda Jazz 1.5V ตัว ABS นะครับ ปี 08 นะครับ สีขาวนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าทรงสวยนะครับ ลงแม็ก 17 นิ้วมาให้เรียบร้อยนะครับ ซีรีส์ยางก็คือ 205 45 R17 นะครับ ยางปี 19 มีสเกิร์ตมาให้นะครับ รอบคันแล้วก็มีสปอยเลอร์หลัง ตรงนี้นะฮะ มีสปอยเลอร์หลังเพิ่มมานะครับ เครื่องยนต์เป็น iVTEC มีปลายท่อมาให้นะฮะ สีขาว Honda Jazz นี่ต้องบอกว่าเป็น รถอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมครับ เพราะว่าค่อนข้างอเนกประสงค์ แล้วก็ การขับขี่ดี อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนี่ก็ถือว่าประหยัดดีเลยแหละใช้ได้เลยครับ ทรงสวยนะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของกระจกไฟฟ้ามาให้อยู่แล้วนะฮะ กระจกปรับข้างไฟฟ้าได้กุญแจ Immobilizer นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมท เบาะเขาก็จะเป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะครับ ค่อนข้างสะอาด แล้วก็ตัวนี้ปรับเบาะ ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็เอนหลังอยู่ตรงนี้นะฮะ เกียร์ออโต้ วิทยุ AM CD FM มี AUX แล้วก็มีพอร์ต USB Power Outlet ให้อยู่ตรงนี้ แอร์เย็นปกตินะครับ ไมล์เพียง120,000 125,097 เท่านั้นนะฮะ ความร้อนปกตินะครับ ไม่มี heat ไม่ร้อนนะครับ เครื่องปกติ ช่วงล่างดี เพดานใหม่นะฮะ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับแถวสอง นั่งสบาย นี่นะครับ ในส่วนของภายในมองไปด้านนอก เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์เดินเงียบนะครับ เครื่องยังแห้งๆไม่มีเยิ้มนะฮะ ซอกในนะครับน็อต ทุกอย่างไม่ขยับนะครับ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมด หน้าเดิมนะฮะ ตัวปั๊ม ABS ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 1.5 V มี ABS นะครับ ไปดูท้ายต่อเลย ท้ายเดิมนะครับคันนี้ น็อตยึด ไม่เคยขันแกะนะครับยางอะไหล่อะไรแม่แรงอยู่ครบนะครับ เครื่องมือ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรมาบ้าง นี่ก็คือในส่วนของอัลบั้มของเขานะฮะตอนออกจากป้ายแดง ก็จะมีในส่วนของกุญแจสำรองมาให้นะครับ แล้วก็มีเล่มทะเบียน คันนี้เลยพร้อมโอนเรียบร้อย แล้วก็มีเอกสารคู่มือต่างๆอยู่หมดนะฮะ นี่ถุงลม นี่ warranty Book Service นะครับ คู่มือ คู่มือ ทุกอย่างอยู่ครบหมด ถือว่า สวยเลยครับคันนี้คุ้มค่านะครับแล้วอยากให้ลองมาขับดู ครับก็สำหรับเจ้าตัว Honda Jazz 1.5V ตัวมี ABS คันนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าดูใน detail ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมจะให้รายละเอียดไว้ให้ทั้งหมดนะครับกับราคาเพียงแค่ 266,000 เท่านั้นนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับถ้าเครดิตดีนะครับ แล้วก็ติดต่อผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ 061-889-8499 สุดท้ายนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องใน channel ให้นิดนึงนะครับอย่าลืมติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆของเรานะฮะเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ